อ่ะก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง จากคลิปนี้พี่น้อง พามาดูรถเกี่ยวพี่น้อง ว่าเกี่ยวข้าวหนึ่งไร่นี่ อันนี้หนึ่งไร่นะพี่น้องนี่หนึ่งไร่เหลือหนึ่งไร่สุดท้ายนี่ ว่าใช้เวลากี่นาทีพี่น้อง อ่า พี่น้องลองจับเวลาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เออนี่เริ่มแล้วนี่กับเบิ่งคลิปผมนี่แหละพี่น้อง ว่ามันจะสักกี่นาที เออรอดูพี่น้องเอ้ย เออระหว่างใช้รถเกี่ยวนี่ ระหว่างใช้รถเกี่ยวกับไอ้ จ้างคนเกี่ยวนี่ ถ้าจ้างคนเกี่ยวเออมันสิใช้เวลาโดนปานใดพี่น้องไร่หนึ่งนะเออไร่หนึ่ง เออกับใช้รถเกี่ยวนี่ อันนี้หกร้อยพี่น้องอืมรถเกี่ยวหกร้อยนี่ ไร่หนึ่งใช้เวลานานไหม เออ เดี๋ยวถาเบิ้งพี่น้องเดี๋ยวรอดู เดี๋ยวจับเวลาดู อ่ะรอดู <laughs> ว่าใช้เวลานานไหม หนึ่งไร่พี่น้องหนึ่งไร่ จากข้อดีเหมือนที่ผมบอกเลยพี่น้อง ข้อดีของการจ้างรถเกี่ยวก็ ค่าใช้จ่ายน้อยพี่น้อง ค่าใช้จ่ายน้อย แล้วก็ ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเสียเวลาจ้างไอ้ รถปั่นอีกแม่นบ่ล่ะ คืออันนี้นี่เกี่ยวมาปุ๊บออกมาเป็นเม็ดเลยพี่น้องออกมาเป็นเม็ดเลย กะรอตากอย่างเดียว เออเสียเวลาตากอย่างเดียวพี่น้อง สามวัน แค่นั้นแหละแล้วก็ขนขึ้นเล้าเลย เออไม่ต้องมาไอ ไม่ต้องมาเสียค่าน้ำค่ากับข้าวแม่นบ่ ถ้า คนบ่มีรถกะต้องไปรับอีกเด้อพี่น้องต้องไปรับที่บ้านอีกนะบอกโอ้ไม่มีรถ เออไม่มีรถมารับหน่อยจ้างจ้างก็ต้องไปรับเขาอีก ก็ต้องเสียน้ำมันไปอีกพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ ถ้าแม่นจ้างคนนี่ถ้าแดดร้อนๆก็โอ้ เดี๋ยวพักก่อนเออเดี๋ยวพักก่อนพักพักพักร้อนซะก่อนเซาร้อนก่อน เซากินน้ำก่อน แม่นบ่ล่ะใช่ไหมล่ะ แต่ถ้ารถเกี่ยวกับพี่น้องก็เบิ่งเอานี่ ไร่หนึ่งนี่พี่น้องไร่หนึ่ง ก็ผ่านไป ผ่านไปก็สองนาทีแล้วนี่พี่น้อง สองนาทีแล้วนี่ ก็แล่นแล่นเสา เสาไปเสามานี่ก็เดี๋ยวถ้าเบิ่งเอา ว่ามันสิใช้เวลาโดนปานใด เอา จับเวลาพี่น้องจับเวลา อืม ว่ามันสิเป็นแนวใด เอารอดูพี่น้องลุ้นด้วยกัน <laughs> ไอ้รถเกี่ยวไอ้แถวบ้านผมนี่ มันบ่ค่อยยากปานใดเด้พี่น้องมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เพราะว่าอะไรเพราะว่า คือจังหน้านี่นะพี่น้องคือเหมือนนานี่นะพี่น้อง เจ้าของเขาบ่ได้มาเบิ่งเลยเด้พี่น้องเจ้าของเขาไม่ได้มาดูเลยนะ เพราะว่าอย่างเพราะว่า ไอ้มันมันมีนายหน้าอยู่ในบ้านพี่น้องนายหน้าอยู่ในบ้านนี่เพราะว่านายหน้านี่เขาจะฮู้จักหน้าเด้ฮู้จักหน้าว่า ผู้ใดมีเท่าใด หน้าผู้ใดอยู่หม้องใดเนี่ยเขาบอกนายหน้าเลยบอกว่าให้ไปเกี่ยวให้หน่อย เออให้ไปเกี่ยวให้หน่อยวันนั้นวันนี้แค่นั้นเองพี่น้องแล้วก็ไอ้เจ้าของหน้ากะ ล่อ เออกางแยงกางแยงล่อแค่นั้นเลยพี่น้อง ไม่ได้ไม่ได้ต้องมาวิ่งดูอะไรมากมายเด้พี่น้อง เพราะว่ามันมีมันมีไอ้ มันมีเด็กรถอยู่แล้วพี่น้องมันมีเด็กรถ มันมีเด็กรถมารอตามเก็บข้าวอยู่แล้ว เออ กะ สะดวกสบายพี่น้องสะดวกสบายมากเลยนะแถวบ้านผมนะ สมัยก่อนนี่ สมัยก่อนนี่สิบ่มีเลยพี่น้อง จะไม่มีไอ้ไม่มี ไม่มีเด็กรถ ก็คือไม่มีคนเก็บข้าวให้นี่แหละพี่น้อง แต่ว่าสมัยนี้นี่รถเกี่ยวกับพัฒนาพี่น้องพัฒนาเริ่มพัฒนาแล้ว เริ่มมีไอ้คน เริ่มมีเด็กรถ เริ่มมีคนเก็บข้าวให้ เออก็ก็ดีเหมือนกันนะพี่น้องเป็นผลดีเหมือนกันเด้ เออกะ เจ้าของนาก็สบายพี่น้องสบาย สบายมากๆเลย สำหรับอีกอันนึงกับพี่น้องสำหรับไอ้เจ้าของหน้าใดที่ไอ้ จะเอาข้าวไปขายนี่กะ กะรอรับเงินอย่างเดียวก็มีเออ กะคือจังแบบนี้แหละ <coughs> เจ้าของนานี่นอนอยู่บ้าน กะบางคนก็บ่มาเบิงบางคนก็มาเบิงแต่หน้านี่เขาบ่มาเบิงกะบอกว่า เกี่ยวเสร็จเอาไปขายให้เลยนะ รถก็แล่นเอาไปขายให้พี่น้องวิ่งเอาไปขายให้เลยนะ แบบเจ้าของหน้าแบบ โอ้แบบ สบายเกินนะพี่น้อง เออ กะคือว่าแล้วมันตามยุคตามสมัยมันก็พัฒนาไปพี่น้อง กะเฮ็ดนาปัจจุบันนี่กะ แถวหน้าเฮาก็เริ่มจะขี้เกียจพี่น้องเริ่มสิขี้เกียจ เฮ็ดนาก็สิจ้างอย่างเดียวเลยสิบ่มาเบิ่งอย่างเดียวเลยนะ ก็มันก็เลยแบบ เออมันมันสะดวกสบายมากขึ้นนะเนาะ ส่วนสิได้กำไรหรือสิขาดทุนกะ ก็เป็นอีกเรื่องนึงพี่น้อง ก็คือว่าเนาะถ้าอันไหนที่เราดูแลดีนี่ มันก็ดีตามพี่น้อง อันไหนที่เฮาบ่ค่อยได้ดูแลหรือว่าบ่ได้เอาใจใส่ก็ คือจังเกี่ยวข้าวนี่ล่ะถ้าบ่มาเบิ่งก็ จักเขาเกี่ยวให้ดีหรือบ่ดีก็เฮาก็บ่เห็นแม่นบ่ล่ะ แต่ถ้าเฮามาเบิ่งเองก็มันก็ดีพี่น้องเออแต่สำหรับใครที่ติดงานหรืออิหยังแนวใดก็ ไอ้รถรถเกี่ยวหรือว่านายหน้าเขาก็อำนวยความสะดวกให้พี่น้องก็ เป็นผลดีอะเนาะเออแต่ก็ดีอย่างเสียอย่างนั่นแหละก็ข้อดีก็คือเฮาบ่ต้องมาเบิ่งแม่นบ่ล่ะ แต่ถ้าข้อเสียก็เฮาก็บ่รู้ว่านาเฮานี่จักเกี่ยวหมดหรือบ่หมด นั่น หมดแล้วพี่น้อง ไร่หนึ่ง ไร่หนึ่งใช้เวลาหกนาทีพี่น้องเอ้ย นี่ หกนาทีนะเกี่ยวข้าวไร่หนึ่งหมดแล้ว เฮ้ยถ้าแม่นตดก็บ่ทันได้หายเหม็นพี่น้องเอ้ย สะดวกสบาย ถ้าแม่นจ้างคนนี่โอ้ย <laughs> พอแห้งหมดมือพุ่นละถ้าจ้างผู้เดียวนี่ไร่หนึ่งเนี่ยเกี่ยวหมดมือพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นข้าวล้มแน่นี่โอ้แห้งสิหนักพี่น้อง แต่ถ้าข้าวตั้งก็อาจสิเร็วอยู่แต่ถ้าจ้างข้าวล้มนี่ไร่หนึ่งนี่โอ้ยหมดมือพี่น้องเอ้ย ค่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายมาจับเวลาพี่น้องเบิ่งว่าไอ้เกี่ยวข้าวไร่หนึ่งนี่ใช้เวลาโดนปานใดก็สรุปก็หกนาทีพี่น้องเอ้ยโอ้ เร็วขนาดเนาะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องไม่มีอะไรมากมายสวัสดีครับผม